ครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สาธุ
ฝันต่องวดนะมาตามแม่สถาพร
จะฝันต่องวด ฝันต่องวดฝันว่า มีคนแก่ เห็นคนแก่ เก้าคนผู้หญิง แต่ว่าเก้าคนนั้นตายหมด แล้วก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งเดินตามหลัง จ้ะเดินไปเดินไปเก้าคนนั้นก็ตายแล้วเด็กน้อยคนหนึ่งเดินตามจ้ะฝันแค่นั้นแหละ แม่ก็เลยตีว่า อ่าเห็นผีก็ศูนย์เนาะเก้าคนก็เก้า คนแก่ คนแก่ก็เก้าแล้วก็เด็กน้อยก็หนึ่ง จ้ะแค่นั้นเนี่ย ฝันต่องวดจ้าก็นอนที่บ้านเนี่ยตอนเลขออกแล้วอะฝันต่องวด <laughs>
ครับฝันที่บ้านเนี่ยฝัน ผีเนี่ยเป็นเป็นหน้าตายังไงที่เห็นนะแม่
อ่าเป็นผู้หญิงจ้ะผู้หญิงแก่ๆมีแต่ผู้หญิงเลย
ใส่ชุด
ใส่ชุดผ้าถุงผ้าสบาย เหมือนแม่ใส่อย่างนี้แหละ
โอ้เหมือนเหมือนแม่เลย
จ้ะ บางคนก็ใส่เสื้อขาวบางคนก็ใส่เสื้อโดก
อืม
จ้ะ
แต่ไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวจ้ะ
อ๋อ
เหมือนเขาพากันเดินไปวัดน่ะ แล้วมีเด็กน้อยเดินตามหนึ่งคนแต่แต่เก้าคนนั้นมีแต่คนที่ตายแล้วน่ะ
ทำไม
จ้ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นผีบอกคือ
จ้าเขาบอกเขาบอกว่ายายเป็นยายตายแล้วนะนี่เขาว่า
เขาเขา จะ
แล้วก็มีเด็กน้อยเดินตามหลังคนหนึ่งจ้ะ
อ๋อ เขาบอกว่ายายตายแล้วยายเป็นผี
จ้ายายตายแล้วยายเป็นผีแล้วยายตายแล้วนะเขาว่า แล้วยายจะพากันไปไหนยายจะพากันไปวัดลูกเขาว่า
อืม
<laughs> แล้วก็ตื่น
แล้วก็ตื่น
จ้า แม่เลยตีเป็นผีก็ศูนย์เนาะ
ที่ ครับ
เก้าคนก็เก้า แล้วก็เด็กน้อยคนหนึ่งแม่ก็เลยตีเป็นหนึ่ง
อืม
จ้ะ
ฝันแบบนี้เคยฝันไหมแม่
เคยก็เคยฝันอยู่เหมือนงวดเมื่อกี้ก็บอกว่าฝันเห็นแต่คนตายคนแก่ก็ว่ามีเก้ามีศูนย์ก็เลย ก็เลยเอาเก้าศูนย์กับแปดศูนย์ก็เลยได้แปดศูนย์งวดเมื่อกี้แต่ไม่ได้เขียนใส่กระดาษ
งวด
จ้ะ
โอ้มันจะเยอะใช่ไหม
จ้ะกลัวกลัวว่าเลขเยอะ ก็เลยไม่ได้เขียนเขียนแต่เลขที่จุดธูปได้ เขียนใส่กระดาษจ้ะ
เด็กน้อยเด็กผู้ชาย
จ้าเด็กน้อยเด็กผู้ชายแต่แต่คนแก่เก้าคนน่ะมีแต่ผู้หญิง
อืม
จ้า
อืม
เหมือนเขาก็จะพากันเดินไปวัดน่ะ บางคนก็ใส่เสื้อขาวบางคนก็ใส่เสื้อดอกแบบเสื้อคนแก่น่ะจ้ะ ก็เดินตามกันเป็นแถวเลย
แม่ไม่กลัว
จ้าไม่กลัวจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
นึกว่าจะบอกว่าเป็นผีก็กลัว
จ้ะไม่กลัวจ้ะ
ผีผีเป็ด
ก็ก็ไม่ทราบค่ะก็ตีเอาเองเลยค่ะวางวางก็ได้ลูกจ้ะจ้ะวาง
เจ็ด จ้ะ ผีเป็ด
วางไว้ก่อนก็ได้
โอ้เสียดายเนาะศูนย์เป็ดตั้งไหนเนาะ
จ้ะก็นั่นแหละแม่ก็
โอ้โห
จ้ะ ก็ก็มาที่นี่ก็ก็บอกว่า เลขงวดนี้น่ะเพราะว่าฝันเห็นแต่ผีมีผีคนแก่ก็ แต่ว่าพูดไม่หมดอย่างนี้เนาะเพราะว่าผีคนแก่ก็คิดว่าเออ
อืม
ก็มีเก้ามีศูนย์แหละว่าที่พูดนะจ๊ะ
ฝันเห็นคนแก่เป็นเป็นผีมาแปดตน
จ้า
แปดคนเนาะแม่เนาะ
แต่แต่จ้ะเมื่องวดที่แล้วนะเมื่องวดที่แล้วนะ แต่ว่างวดนี้นี่ฝันเห็นว่า
เอาไปฟ้อง
คนแก่พากันเดินเป็นแถวเก้าคนแล้วก็มีเด็กน้อยเดินตามแต่คนที่เดินน่ะมีแต่ตายหมดแล้ว
จ้ะ อื
จ้ะ
ม
จ้ะแม่ก็เลยตีกะตีศูนย์เขาตายแล้วก็ตีเป็นศูนย์เนาะ แล้วเก้าคนก็ตีเป็นเก้าและเด็กน้อยตามหลังคนหนึ่งก็ตีเป็นหนึ่ง
เด็กน้อยตีเป็นหนึ่ง
จ้ะ จ้ะก็นี่แหละก็เก้า
ก็เป็นหนึ่ง
ก็ศูนย์เก้าหนึ่ง เลขที่ฝันน่ะตีเป็นศูนย์เก้าหนึ่งจ้ะ
ศูนย์ ฝันก็ฝันแบบแปลกๆนะแม่เห็นแต่ผีเนาะ
จ้า นั่นแหละจ้ะ <laughs> ก็เหมือนงวด
งวดนี้เอ้ศูนย์ศูนย์มาอีกเหรอ
นั่นน่ะแหละศูนย์มาอีกบ่งวดนี้ ก็เหมือนงวดที่แล้วที่ว่าฝันเห็นเห็นผีก็ไปต้มไก่กิน จ้ะ
อืม
ก็เลยผีคนแก่เขาต้มไก่แล้วเขากินด้วยกัน
จ้ะ
ก็เลยว่าเอ๊ะเลขงวดนี้ มีเก้ามีศูนย์ว่ะ จ้ะไก่ก็เก้าเนาะ ทีนี้ก็ อ่าเขาตายแล้วคนที่เห็นเขาน่ะเขาตายแล้วก็ตีว่าเป็นศูนย์ ก็เลยแม่ก็เลยไปให้เขาเขียนให้เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์แปดจ้ะก็เลยได้
ครับตรงนั้นแม่เริ่มฝันแม่นนานหรือยังแม่
ฝันแล้วไอ้ที่มามามาถ่ายตอนวันพระก็พูดแต่ว่าพูดว่าแต่มีเก้ามีศูนย์ไม่ได้พูดหมดว่า
อ๋อ อ๋อครับ
อ่า ก็พูดอยู่นะว่าคนแก่ฝันเห็นคนแก่ต้มไก่เขาเขาไปเจอกันแล้วเขาต้มไก่แล้วเขาก็กินนั่งกินข้าวกัน ก็ตีว่าเป็นมีเก้ามีศูนย์จากตอนงวดที่แล้วอะ แต่แต่แต่พอโตงวดมาก็ฝันนี่แหละฝันว่าเห็นคนแก่เก้าคน พากันเดินเป็นแถวเขาจะไปวัดกันจ้ะแล้วมีเด็กน้อยคนหนึ่งเดินตามหลังเด็กน้อยผู้ชาย
เดี๋ยวให้แม่เขียนให้หน่อยเลขหน่อยเผื่อ เอฟ ซี ดูไม่ชัด
จ้ะ หนึ่งมีนาเนาะ
หนึ่งมีนานะแม่เนาะ อันนี้ความฝันของ
ฝันเนาะ หนึ่ง โอ้ไม่ใช่ ศูนย์เถอะ ศูนย์ เก้าหนึ่ง
อ๋อ อ๋อประมาณนี้ แม่ตียังไงนะแม่
จ้ะตีว่าก็เห็นผีก็ว่าศูนย์เนาะ
จ้ะ
แล้วผู้หญิงเก้าคนก็เก้าแล้วมีเด็กน้อยเดินตามหลัง คนหนึ่ง จ้ะแม่ก็ตีเป็นหนึ่ง ก็ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
จ้ะตัวเดียวนี่แหละ
ตัวโดเลยแม่เนาะโดโด
จ้ะจ้ะ
อื ครับเนี่ยต้องเขียนครับ
จ้ะถ้าถ้าซื้อก็ซื้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เก้ากับหกตัวเดียวกันได้ไหมแม่
จ้าได้จ้ะ
เก้า
แล้วแต่แล้ว
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันด้วยไหม
จ้าหนึ่งกับเจ็ด
แม่แม่ลองเปลเกลี่ยเขียนข้างล่างดูเพิ่มหน่อยสิ
ยังไงหกหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เจ็ด
ตรงหนึ่งนะแม่ลองหนึ่งข้างล่างเขียนเจ็ดเออนั่นแหละครับเก้าหก
เก้าเป็นหกอ่าจ้า
เก้าเป็นหกได้อ่า
อ่าอย่างนี้ก็ได้เก้าเป็นหก
นั่น ศูนย์ ศูนย์หกเก้าศูนย์หกเจ็ดนะแม่นะ
อ่าศูนย์หกเจ็ดอ่า
เออ เนี่ย
นี่ก็ได้
เอฟ ซี จะงงเนาะ
จ้ะ
เนี่ย
จะตัดสองตัวก็ตัดเอาเอง จ้ะ
เลข สวยเนาะแม่เนาะเอาขึ้นลงก็ได้
จ้ะก็ ก็ฝันต่องวดนะจ้ะ
ฟันตรงงวดแม่จะแม่นนะ
จ้ะ
ถ้าตรงงวดแม่นมันแม่
แม่นจ้ะแม่น
อืม ก็รอติดตามเลขของแม่นะครับ
จ้ะ
แม่จะถ้าหลักกิโลแม่จะสองรอบ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้แม่อีกครั้งหนึ่ง
จ้ะเดี๋ยววันพระหน้ามาอีกทีค่ะ
ครับมาสรุป
เพราะว่างวดหนึ่งจะมีสองวันพระ
จาก
แล้วแม่จะมาทุกวันพระ
วันพระ
จ้ะ
ก็ฝันดีไหมแม่แบบนี้
ก็คิดว่าฝันดีนะ
หรือว่าเขาสื่ออะไรให้แม่ไปทำบุญอะไรหรือเปล่าด้วย เก้าคน
ก็ แม่แม่ก็ไปวัดทุกวันพระอยู่แล้วจ้ะ
อ๋อ ไปทุกวันพระ
จ้ะ
ได้อธิษฐานกรวดน้ำให้อย่าง
จ้ะจ้ะจ้ะก็กรวดน้ำอธิษฐานให้ตายาย ตาเซยายมีตาจันด้วยตาทวดยายทวดแล้วก็ตา แล้วก็ยายทั้งเก้าคนที่เห็นน่ะ จ้ะ
ครับ
ก็ให้ถ้ามาให้โชคให้ลาภลูกหลานก็ให้ลูกหลานได้
โอ้
ไอ้ที่ฝันนี่แหละจ้ะ
โอ้แสดงว่าแม่ไปวัดบ่อยไปทำบุญบ่อย
ไปไปทุกวันพระเลยค่ะไม่เคยขาดเลย
อ๋อ โอ้
จ้ะ
แสดงว่าเทวดาเขาให้แม่เห็น
<laughs> จ้ะ
แปลงร่างเขาดีใจ
ก็จ้ะก็เหมือนเทวดาน้อยอยู่ที่บ้าน ฝันว่าเทวดาน้อยอยู่ที่บ้าน ก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่า
ทุกทุกงวดเลยนะแม่เนี่ยนะ
ค่ะ แต่ว่าเรามีน้อยเราก็ซื้อน้อยก็ได้ตามภาษาเนาะจ้ะ
ครับ
ไม่ได้เป็นแสนเป็นล้านกับเขาหรอก
เอา
ก็ได้พอได้ซื้อของทำบุญไปวัด จ้ะ
ครับอ่ะแม่มีอะไรจะให้ผมสี่แม่
จ้ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีโชคมีลาภเด้อถ้าไม่ถูกก็อย่าว่ากัน จ้ะ ก็ตีสองตัวเอาเอง จ้ะ
เป็นความฝันนะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะอันนี้คือเลขฝันจ้ะฝันต่องวด จ้ะ ขอให้รวยร่ำรวยนะคะ จ้ะ
จ้ะขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะสำหรับตัวเลขความฝันนะคะ
จ้าค่ะ จ้า
อันนี้คือความฝันของคุณแม่นะคะที่ให้ อ่ากับอ่าช่องมณี channel นะคะ
จ้า
ผิดถูกก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
จ้าแนวทางค่ะ
แม่สถาพร
ถ้าผิดถ้าถ้าไม่ถูกก็อย่าว่ากันเนาะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
จ้ะขอบคุณคุณแม่มากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ